เฮ้ย
เหมือนหม้อแกงเลยอ่ะ
เออ what is this?
ไป two thousand
Two thousand.
สองพัน
อ๋อ Can you sell uh one thousand?
One thousand
Yeah, โอเค
yes.
มาลองกินดูนะครับ อันนี้เป็น คล้ายๆขนมหม้อแกง
What is it? ฮะ Sugar and small
อ่า your language in Myanmar?
Small Nina
Semolina.
Small Nina you you call Myanmar call
Your language?
ซัวจีซัวจีอ๋อซัวจี
อ๋อ Thailand หม้อแกง
หม้อแกง
<laughs>
อันนี้หนึ่งพัน
โอ้ยมาลองชิมดู
หนึ่งพันจาร์ด
เออ โอ้นี่ไงนี่ไงเขาหั่นอย่างนี้
ชิม
โอ
อ๋อ
้
เป็นขนมที่เมียนมานะคะทุกคนอยู่ในตลาดเลยอยู่ในตลาดผู้กลาง
มา เออ เดี๋ยวมาลองชิมดู มาลองชิมดูเลยดีกว่า
เดี๋ยวมาลองชิมดูนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไง
เออ มา เป็นยังไง
มันคือข้าวเหนียว
อ๋อเหรอ
อืม
ตอนแรกนึกว่าเป็นหม้อแกง
ไม่ใช่ มันคือข้าวเหนียว
อ๋อ
ข้าวเหนียวที่ไปคลุกกับพวกกะทิพวกอะไรเนี่ยอืม
อ่า มันจะหอมหอมมันมัน
มันจะมีรสชาติหวานมันๆ
อ่า
มันคือข้าวเหนียวค่ะทุกคน
อ่า อร่อยไหมสรุป
อร่อย
มันจะเป็นยังไง
พี่ลูกลองชิมดูสิ
อ่าลองขอลองชิมหน่อย เดี๋ยวมาลองกินดู
มันคือข้าวเหนียวตำละเอียด
อืม
แล้วก็ไปคลุก
อืม good yeah
จ่ายเงินก่อนกูดอะยังไม่จ่ายเงินเลย
<laughs> จ่ายเงินก่อน
<laughs> มิงกะลาบา
จ่ายเงิน อืม เจสุจินบาเด
เจสตินมาแด
อืม
เจสตินมาแด
อืม อร่อยนะ แต่เขาขายกันสองพัน
แต่เราขอซื้อหนึ่งพัน
เรา อืมขอเราขอซื้อครึ่งหนึ่ง
one thousand
อืม
thank you
thank you
เจสตินมาแด มิงกะลาบา
<laughs> อืม
สวัสดีค่ะ จ้า
<laughs>
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ thank you เจสตินมาแดไทยเซขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะอ่า
อ่า <laughs> thank you
thank you เจสตินมาแด
<laughs> อืม อร่อยนะ
มิงกะลาบา
อุ้ยดาวแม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 ว